โครงการดิจิทัล วอลเล็ตที่จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน คนละ หนึ่งหมื่น บาท ห้าสิบ ล้านคน ที่เศรษฐาทวีสินเจอทางตัน มีคนเสนอว่าไม่ให้ออกเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้ แต่ให้นายเศรษฐาออกเป็นพระราชกำหนดเงินกู้ กู้เงินมาแจกเลย เพื่อให้มันทันกับสิ่งที่นายเศรษฐานายกรัฐมนตรีประกาศว่าประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้ว ให้มันตรงกับความหมายของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้ว ก็ดูกันครับว่าจะกล้าออกพระราชกำหนดกู้เงินไหม รัฐมนตรีที่ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนั้นจะกล้าเข้าประชุมเพื่อโหวตผ่าน ให้มีการออกพระราชกำหนดกู้เงินมาแจกประชาชนไหม เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำไปก็ขาข้างหนึ่งไปอยู่ในคุกแน่นอน